ผู้ใดวางอาชญาเสียแล้วในสัตว์ทั้งหลายทั้งที่ยังสะดุ้งและมั่นคง ไม่เบียดเบียนเองและไม่ให้ผู้อื่นเบียดเบียน เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ ปุถุชนและพระอริยบุคคลสองจำพวกแรก หนึ่งเล็บพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามี เรียกว่าผู้ยังสะดุ้งเพราะยังมีกิเลสให้สะดุ้ง ส่วนพระอรหันต์ชื่อว่าผู้มั่นคง เพราะไม่มีกิเลสเป็นเหตุสะดุ้ง ข้อความอื่นนอกจากนี้มีอรรถะอันตื้น เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องภิกษุรูปหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วเข้าไปสู่ป่าทำความเพียรอยู่ได้สำเร็จอรหัตผล แล้วเดินทางกลับมายังเชตวนาราม ด้วยตั้งใจว่าจะกราบทูลคุณอันตนได้บรรลุแล้วแก่พระศาสดา วันนั้นหญิงคนหนึ่งทะเลาะกับสามีต้องการกลับไปยังบ้านของตน ขณะเดินทางไปพบภิกษุนั้นนางคิดว่า เราจะอาศัยภิกษุนี้ในการเดินทางจึงเดินตามไปข้างหลัง แต่พระเถระไม่เห็นนางเลย สามีของนางตามมาเห็นภรรยาของตนเดินไปอยู่ คิดว่าหญิงนี้คนเดียวไม่อาจเดินข้ามดงได้ เขาอาศัยอะไรหนอจึงไปได้ ตรวจดูอยู่เห็นพระเถระแล้วคิดว่า คงจะเป็นพระรูปนี้เองพาหญิงของเราออกมา ดังนี้แล้วไปขู่พระเถระ หญิงนั้นบอกสามีว่าพระไม่รู้เรื่องอะไรเลย หล่อนเดินตามมาเองอย่าได้กล่าวร้ายท่าน ชายนั้นโกรธภรรยาแต่ไปตีพระแทน ใจหนึ่งก็นึกว่าพระคงชักชวนภรรยาของตนออกจากเรือน เมื่อพระเถระไปถึงเชตวนาราม ภิกษุทั้งหลายพากันนวดสรีระของท่านเห็นรอยถูกตีจึงถามท่าน ท่านเล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟัง พระถามว่า เมื่อท่านถูกตีท่านไม่โกรธหรือ พระเถระตอบว่าไม่โกรธ ภิกษุทั้งหลายไปสู่สำนักพระศาสดาแล้วกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ และว่าพระเถระนั้น พยากรณ์อรหัตอวดมรรคอวดผล พระทศพลตรัสว่า ธรรมดาพระขีณาสพทั้งหลายวางอาชญาในสัตว์ทั้งหลายเสียแล้วย่อมไม่โกรธ แม้ถูกประหารอยู่ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า นิทายะดันดังภูเตสุเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น